ونسلم على رسوله الكريم. اللهم زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. <clears throat> ولا يصح الإيمان بالرؤية لأهل دار السلام لمن اعتبرها منهم بوهم أو تأولها بفهم، إذ كان تأويل الرؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى الربوبية بترك التأويل ولزوم التسليم وعليه دين المسلمين. ดูเนื้อหาต่อมายังคงอยู่ในประเด็นของการเห็นอัลลอฮ์ ในวันกิยามะห์ที่ท่านอิหม่ามอัตฏอฮาวีกำลังกล่าวถึง เดี๋ยวพ้นเรื่องนี้ไปก็จะเป็นประเด็นย่อยๆเรื่องอื่นแล้ว ท่านอิหม่ามอัตฏอฮาวีได้กล่าวว่าวะลายะซิฮุลอีมานุ แกบอกว่าไม่ซอในการอีมานคือการอีมานเนี่ยจะไม่ซอ อีมานเรื่องอะไรล่ะบิรรุยะติ การอีมานต่อเรื่องการรุยะห์ก็คือการเห็นอัลลอฮ์ตะอาลา นะลิอะฮลิดาริสสลามแก่กลุ่มชนชาวดาริสสลาม ใครดาริสสลามไม่ใช่กลุ่มชนชาวปัตตานีนะ ลิอะฮลิดาริสสลามก็คือแก่กลุ่มชนที่เป็นมุสลิมนั่นแหละ ก็คือแกบอกว่าการอีมานต่อเรื่องของการเห็นอัลลอฮ์แก่บรรดามวลมุสลิมทั้งหลายนั้นจะไม่ซอ จะถือว่าอีมานยังไม่ซออีมานยังไม่ถูกต้อง ลีมันสำหรับใคร ลีมัน แก่บุคคลที่อิอตะบะรอที่ได้พิจารณา ฮาอัรรุยะพิจารณาการเห็นอัลลอฮ์มินฮุมมินอะฮลิดาริสสลามจากบรรดาชาวมุสลิมนะ อิอตะบะรอเนี่ยบิวะฮมินด้วยกับความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนด้วยกับวะฮัม นะวะฮัมคือสิ่งที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หมายถึงว่าการอีมานของมุสลิมจะยังไม่ซอสำหรับบุคคลที่พิจารณาในเรื่องการเห็นอัลลอฮ์ด้วยกับความวะฮัม นะด้วยกับความคลุมเครือความไม่กระจ่างชัด เอาหรือตะอาวะละหา หรือจะไม่ซ้อแก่บรรดาบุคคลที่ตะอาวะละที่ได้ทำการตะวีลคือตีความ ฮาอัรรุยะตีความการเห็นอัลลอฮ์บิฟะฮมินด้วยกับความเข้าใจ นะตีความด้วยกับความเข้าใจของตน แบบนี้ก็จะไม่ซ้อในเรื่องการอีหม่านต่อเรื่องของการเห็นอัลลอฮ์ตะอาลานะ ทำไมล่ะ นี่เขาเรียกว่าแนวทางตัฟวีดเขาเรียกแนวทางตัฟวีดคือมอบหมายความเป็นไปที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นแด่อัลลอฮ์โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น ไม่ตะวีนจากความคิดของตนไม่พยายามในการตะบีดตามการวินิจฉัยของตนเพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าตามภาษาพุทธเขาเรียกว่ามันเป็นอจินไตยมันเป็นเรื่องที่สุดจะหยั่งถึงได้เห็นอัลลอฮ์อย่างไรเห็นแบบไหนเราไม่สามารถที่จะไปรับรู้ได้เราจะไม่ปฏิเสธเรายอมรับว่ามีการเห็นและเราก็จะไม่อธิบายต่อไปว่าเห็นยังไงเพราะเราไม่รู้ต้องรอดูในวันหน้า นี่ก็เรียกว่าแนวทางของซะลัฟนะ ทำไมล่ะอิซกานะตะวีลุรุยะห์เพราะว่าการตะวีลหรือการตีความการให้ความหมายในเรื่องของรุยะห์ในเรื่องการเห็นอัลลอฮ์ก็ดี วะตะวีลุกุลลิมะนันและการตะวีลคือการตีความในทุกความหมายนะในทุกนามธรรมอยู่ดอฟูที่พาดพิงอิลรูบูบิยะติ ที่พาดพิงไปสู่ความเป็นพระผู้เป็นเจ้า อิหม่ามตอฮาวีบอกว่าการตะวีล นะการเห็นอัลลอฮ์ก็ดีการตีความหรือการอธิบายการเห็นอัลลอฮ์ก็ดีและรวมถึงการตะวีลในทุกความหมายที่พาดพิงแก่อัลลอฮ์ตะอาลาก็ดีการตะวีลนั่นนะแกบอกว่าบีตัรกิตตะวีลจะเกิดขึ้นได้โดยการละทิ้งการตะวีลไปซะไม่ต้องไปตีความใดๆทั้งสิ้น ปล่อยความเอาไว้ไม่ต้องไปตีความให้มันแตก เนี่ยก็เรียกว่าตะวีลการตัฟซีรของมันที่แท้จริงคือการละทิ้งการอธิบาย วะลูซูมิตตัสลีมและจำเป็นจะต้องตัสลีมตัสลีมคือมอบหมายไปเลยนะมอบลูซูมคือจำเป็นต่อการมอบหมาย วะอะลัยฮิดีนุลมุสลิมีนและบนแนวทางนี้แหละคือดีนุลมุสลิมีนก็คือศาสนาแห่งบรรดามวลมุสลิมทั้งหลายอย่าไปยุ่งตรงนั้น มันคือจุดเสี่ยงมันคือจุดอันตรายก็อย่าไปยุ่งให้มันเยอะเหมือนที่บอกเมื่อวานไง ถ้าเราจะตะวีนตามแนวทางของอัชอะอิเราะห์เหมือนในหนังสืออุมุลบารอฮีนที่เราเรียนมาเราก็ตะวีนไป ตะวีลไปตามแนวทางนั้น ถ้าเราจะตัฟวีดเราก็ตัฟวีดไปแต่ทั้งกลุ่มที่ตะวีดและตัฟวีดอย่ามาคุยเรื่องนี้กันให้มันเยอะเพราะมันคือมุตชาบิฮัตมันคือสิ่งคลุมเครือฉะนั้นปล่อยให้ทุกอย่างคลุมเครือตามชื่อของมันถ้าจะคุยกันให้กระจ่างมันก็จะไม่เป็นคำว่าคลุมเครือเข้าใจไหม เหมือนที่เขาบอกว่ามีความลับจะบอกมานี่หน่อยมีความลับจะบอก แล้วก็ต้องบอกคืออะไร ไม่บอกเอาทำไมอ่ะ ความลับถ้าบอกมันก็ไม่ใช่ความลับไงก็เลยกูไม่บอก แต่แค่เกริ่นว่ามีความลับ ไม่ได้บอกว่าจะบอกถ้าบอกมันจะไม่เป็นความลับความลับก็จงลับต่อไปเข้าใจไหม นั่นแหละ มุตชาบิฮัตก็ให้มันเป็นมุตชาบิฮัตต่อไปจะตะวีนก็ตะวีนมีแนวทางที่อุลามะรับรองเหมือนในอุมมุลบารอฮีนที่เราเรียนก่อนหน้านี้จะตัฟวีดก็ตัฟวีดไม่ต้องพูดถึงแล้วก็มอบหมายเราเชื่อศรัทธาในสิ่งนี้ในอายะห์นี้แล้วก็ส่วน การเกิดขึ้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรเราตัสลีมเรามอบเราไม่ยุ่งเลยตรงนั้นถ้าไม่รู้เราก็คือไม่รู้เลยต้องไม่พูดเลย นี่คือแนวทางที่มันจะทำให้เราปลอดภัยจากฟิตนะห์ โอเคเอาทีนี้สุดท้าย ท่านอิหม่ามตอฮาวีก็ได้กล่าวต่อไป <coughs> เอามาไว้ตรงนี้ให้นิดหนึ่ง คือ เราละลายของเก่าหมดแล้วนะตั้งสติใหม่เรามาพูดเรื่องรุยะห์ การเห็นอัลลอฮ์ไม่เห็นอัลลอฮ์ เรารู้แล้วก่อนหน้านี้ว่า มันมีกลุ่มสองกลุ่มใช่ไหมมุอ์ตะซิละห์กับอะห์ลุสซุนนะห์ อะห์ลุสซุนนะห์เชื่อว่ามีการเห็นอัลลอฮ์ มุอ์ตะซิละห์ไม่เชื่อว่ามีการเห็นอัลลอฮ์ เหตุผลเพราะอะไรเพราะมุอ์ตะซิละห์คิดเยอะ มุอ์ตะซิละห์บอกว่าถ้าบอกว่าเห็นอัลลอฮ์เนี่ย ก็แสดงว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์จะมีทิศ การเห็นเราอยู่ตรงนี้เราเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า แล้วระดับของสิ่งที่เห็นมันอยู่บนอยู่ล่างอยู่ข้างอยู่ซ้ายอยู่ขวามันจะเป็นการให้ทิศทางแก่อัลลอฮ์ตะอาลาเลยมุอ์ตะซิละห์บอกว่าจบเราไม่เห็น แต่อะห์ลุสซุนนะห์บอกว่าเราเห็นแต่เราจบที่ว่าเราไม่พูดต่อว่าเห็นยังไง ต่างกันตรงนี้ พอสองฝั่งเห็นต่าง คำถามคือ อะห์ลุสซุนนะห์เนี่ยบอกว่าเห็นด้วยหลักฐาน หลักฐานจากไหนวุญูฮุยะมะอิซินนาซิเราะห์อิลาร็อบบิฮานาซิเราะห์ หลักฐานนี้ชัดเจน และคำถามต่อไปคือแล้วมุอ์ตะซิละห์ไม่เจอหรือไงหลักฐานเนี่ย เพราะว่ามุอ์ตะซิละห์เนี่ยมีนักวิชาการตัฟซีรระดับสูงเยอะมากหนึ่งในนั้นคือ จารุลลอฮิซะมัคชารีท่านอิหม่ามซะมัคชารีเจ้าของหนังสือตัฟซีรกัชชาฟ คนนี้เป็นมุอ์ตะซิละห์ แต่หนังสือของท่านเนี่ย ของท่านอิหม่ามซะมัคชารี ถูกเรียนแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรณปัจจุบัน เป็นตัฟซีรของมุอ์ตะซิละห์ แต่ถูกสอนในมัสยิดอัซฮัรด้วย มีหนำซ้ำหนังสือตัฟซีรกัชชาฟของซามักชารีซึ่งเป็นมุอ์ตะซิละห์เนี่ย ยังถูกอ้างอิงในหนังสือตัฟซีรอะลิสุนนะห์ทั่วเลย หมายถึงว่าหนังสือตัฟซีรเมื่อเราไปอ่านหนังสือตัฟซีรของอุลามะเนี่ย กอลาฟิลกัชชาฟได้กล่าวไว้ในตำรากัชชาฟนั่นแสดงว่าอิหม่ามซามักชารีได้กล่าวในตำราตัฟซีรกัชชาฟคือมีการอ้างอิงทั้งที่นี่คือมุอ์ตะซิละห์ แสดงว่าคนของเขาเนี่ย ใหญ่พอตัวมีบิ๊กระดับโลกที่แม้กระทั่งว่าวิชาการของเขายังมาถูกระบุในตำราของอะลิสุนนะห์เลย แล้วเขาไม่เห็นเรื่องไงอายะนี้ คือ เลยทำให้ต้องมาเคลียร์ก่อนว่าทำไมมุอ์ตะซิละห์ บอกว่าไม่มีการเห็นอัลลอฮ์ทั้งที่อายะนี้มุอ์ตะซิละห์ก็อ่าน อิหม่ามซามักชารีก็รู้เพราะท่านคือระดับปรมาจารย์ใหญ่ ซามักชารีเนี่ย จะบอกให้ว่าคู่อาริต่อกลอนกับกอซาลีเลยยุคเดียวกันสมัยเดียวกันแล้วก็เป็นอิหร่านเหมือนกันด้วย อิหม่ามกอซาลีเนี่ยเป็นชาวอิหร่านนะแกไม่ได้เป็นชาวอาหรับ อัตตูซีเมืองตูสแกเป็นคนอิหร่านแต่โดยเดิมเป็นอิหร่าเนียน ซามักชารีซามักชัรก็เป็นเมืองของอิหร่าน แล้วก็สองคนนี้ พระเอกในอะลิซุนนะห์กับพระเอกในมุอ์ตะซิละห์เกิดในยุคเดียวกันแล้วก็บิ๊กทั้งคู่ ใครเคยดูหนังแปดเทพอสูรบ้าง ใครเลยนั่งแปดเทพมาแล้วมั้ง เชี่ยวฝงเหนือมู่หยงใต้นี่แหละคู่นี้เลย สองจอมยุทธผู้โด่งดังถ้าในโซนของใต้ล่าในโซนฝั่งเหนือก็คนหนึ่งฝั่งใต้ก็อีกคนหนึ่งเป็นสองสุดยอดนักเป็นจอมยุทธสุดยอดแห่งยุค สมัยนั้น อิหม่ามซามักชารี ก็กับอิหม่ามกอซาลีคือสองปรมาจารย์ที่โลกรอว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะมาบรรจบกันเวทีเดียวกันสักทีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแมตช์จุดโลกอ่ะเหมือนหงส์กับแมนยูอ่ะเหมือนอะไรวะ เป็นแมตช์ที่แบบ หยุดโลกเลยอ่ะเนี่ยเขารอกันว่าเมื่อไหร่สองคนเนี้ยจะมาเจอกันสักทีในเวทีเดียวกันแล้วก็ได้บาฮัสกันได้ดีเบตกัน นะแต่เขาแอบเจอกันบ่อยนะเขาแอบเจอกันบ่อยเขาไม่ดีเบตให้เป็นฟิตนะเขาแอบบาฮัสกันบ่อยเขานัดกันว่ามาคุยกันหน่อยแล้วก็ส่วนตัวจบกันไปจบกันไปจบกันไป จนสุดท้ายปลายทางดีเบตหนึ่งที่ซามักชารีจะต้องยอมจำนนกับอิหม่ามกอซาลี เรื่องยิน มุอ์ตะซิละห์เนี่ยนอกจากไม่เชื่อเรื่องของการเห็นอัลลอฮ์แล้วเนี่ยมุอ์ตะซิละห์บอกว่ายินน่ะไม่มีอยู่จริง ยินเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่จริง เรื่องยินน่ะเป็นเพียงนามธรรม มันไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่อะลิสุนนะห์เนี่ยบอกว่ายินน่ะมีอยู่จริง ยินมีไหม ยินดีไง เรายินดีกันอยู่ตลอด ยินเรามีอยู่จริงเพราะในกุรอานอัลลอฮ์เล่าเรื่องยินแต่มุอ์ตะซิละห์ไม่เชื่อเรื่องยินเขาบอกว่ายินน่ะต้องตีความเป็นนามธรรมอย่างอื่น ปรากฏว่ามุอ์ตะซิละห์ก็ไม่เชื่อซะมักชะรีก็ไม่เชื่อ แล้วทีนี้อิหม่ามกอซาลีเนี่ยบังเอิญว่าอัลลอฮ์ ให้ระดับแกเนี่ยเป็นบรมครูของมนุษย์และเป็นครูของยินด้วยแกสอนหนังสือให้ยินอิหม่ามกอซาลีนะ แกเป็นปรมาจารย์ศาสตร์แห่งตัศวุฟที่อยู่ในระดับถึงขั้นและมะกอมของแกได้ระดับจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์ให้แกเนี่ยเป็นครูของยินทั่วไปด้วยยินมาเรียนหนังสือกับอิหม่ามกอซาลี เสร็จแล้วมีอยู่คืนหนึ่งอิหม่ามกอซาลีแกเรียกยินที่เป็นลูกศิษย์เข้ามานั่งคุย แล้วแกก็ถามว่า <coughs> ตอนนี้สมัยนั้นมันไม่มีโซเชียลอะเนาะ ไม่มีหนังสือพิมพ์ ไม่มีโซเชียล อิหม่ามกอซาลีก็บอกตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองมีอะไรเด็ดๆบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเพราะยินเนี่ยมันเดินทางด้วยกับสายลมมันเดินทางเร็วไง มันแวบไปตรงโน้นเรื่องชาวบ้านเนี่ยมันเร็ว เรื่องทั่วไปมันเร็ว อิหม่ามกอซาลีก็บอกไหนลองเล่ามาฟังหน่อยตอนนี้มีเรื่องอะไรแบบที่แบบเด็ดๆดังๆบ้าง แล้วก็ยินลูกศิษย์อิหม่ามกอซาลีก็บอกว่า <coughs> ที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้ก็นี่เลยนะเป็นกระแสอยู่เลยในหมู่ยินก็คือ คู่อาริของท่านนะคู่ต่อกลอนของท่านนะคือซามักชารีนะ ตอนนี้เก็บตัวเงียบเลยนะ เก็บตัวเงียบเลย นะไม่ใช่เพราะสีกานะหายไปแบบเก็บตัวเงียบตอนนี้เจ้าองค์เจ้าอาวาสหายตัว อภินิหารนะทำให้เจ้าอาวาสหายตัวไปอีกหลายวัดตรงนี้ เก็บตัวเงียบเลยตอนนี้เพราะไอ้คู่อาริของท่านน่ะ อิหม่ามกอซาลีก็ถามว่าเก็บทำอะไร เขียนหนังสือเล่มหนึ่งสุดยอดมากตอนนี้เขาเก็บตัวเขียนตัฟซีรเล่มหนึ่ง อ่านดูแล้วเนี่ยสุดยอดเลย แอบอ่านยินแอบอ่าน สุดยอดมากแล้วก็หนังสือนั้นก็คือหนังสือกัชชาฟที่พูดถึงเมื่อกี้ไง เป็นหนังสือที่ถูกจัดให้เป็นต้นแบบโมเดลการเขียนตัฟซีรในเชิงบาลากอฮ์เลย หลายจุดมากที่อิหม่ามซะมักชารีเค้นความเป็นบาลากอฮ์ในอัลกุรอานได้ในระดับที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนหน้านั้น เลยทำให้หนังสือเล่มนี้จึงถูกนำมาถ่ายทอดแม้กระทั่งในตำราของอะลิสุนนะห์ก็ต้องยืมความรู้ของคนคนนี้เข้ามาใส่คิดดู ยินบอกว่าสุดยอดเลย อิหม่ามกอซาลีบอกว่า ทำงานหน่อย มึงทำงานดีไป มึงไปเอาไม้กูเลยที่ไปลักมาที่ ไปเอาหนังสือเล่มนั้นไหมดูหน่อย คืนนั้นจังหวะที่ซะมักชารีหลับยินก็ไปเอาหนังสือฉบับนั้นที่ซะมักชารีเขียนอยู่นะตอนนั้นเขียนได้ครึ่งหนึ่ง ไปเอามาปุ๊บอิหม่ามกอซาลีก็ดูว้าว เป็นผลงานเด่นมาก อิหม่ามกอซาลีก็เลยทำไง แกจะใช้โอกาสนี้แหละสอนเพื่อนสอนมวยให้คู่อริของแก แกใช้เวลาในค่ำคืนนั้นในการเขียน คืนเดียวนะในชั่วข้ามคืนไม่ถึงคืนด้วยซ้ำอิหม่ามกอซาลีเขียน คัดลอกจากหนังสือของซะมักชารีครบเลยตอนนั้นเขียนได้ครึ่งหนึ่ง และอิหม่ามกอซาลีเนี่ยแกเป็นคนมีศิลปะในการเขียนลายมือแกสวย แกเก่งมากเรื่องทักษะการเขียนจนกระทั่งหนังสือเล่มหนึ่งของอิหม่ามกอซาลีนะ อิหม่ามกอซาลีเนี่ยแกเป็นปราชญ์คนหนึ่งที่เหมือนอิหม่ามชาฟีเลยคือเก่งทุกด้านเก่งรอบด้านแกเก่งแม้กระทั่งวิธีการเลือกปากกามีเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่แกเขียนไว้วิธีการเลือกปากกาวิธีการจับปากกาเนี่ยแกยังเขียนไว้เลย แกนั่นไว้หมดเลย แล้วทีนี้แกก็เขียนปุ๊บแล้วก็ให้ยินเอาไปคืน ซะมักชารีต่อซึ่งหลับอยู่ พอรุ่งเช้าแกก็เลยส่งสารไปยังสหายคู่อริที่รัก นะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ว่าเจอกันหน่อยไหมสักแมตช์ไหม เจอกันหน่อยไหมมีอะไรจะสนทนาธรรม ซะมักชารีนะต่อให้ไม่ว่างแค่ไหนถ้าได้รับคำเชิญจากกอซาลียังไงก็ว่างสำหรับไอ้เกลอตัวนี้ คือพร้อมเสมอเพราะซะมักชารีถือว่าการได้คุยกับคนนี้นะกับศัตรูคนนี้ถือว่าไม่เสียเวลาเลย เพราะการที่มีศัตรูที่ฉลาดดีกว่ามีมิตรสหายที่โง่ถูกไหม <laughs> มีมิตรสหายคนข้างกายที่โง่น่ะ มีศัตรูที่ฉลาดที่เก่งดีกว่า เพราะการที่เรามีศัตรูที่ฉลาดเนี่ยมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองกับศัตรูตัวนั้นแต่การที่เรามีมิตรสหายข้างกายที่โง่เนี่ยเราโง่โง่ตามไม่ได้ทำหาอะไรเลย ก็เลยว่าคนหนึ่งที่ซะมักชารีจะไม่ปฏิเสธการตอบรับคำเชิญคือคนนั้นคือกอซาลีเพราะการได้สนทนากับกอซาลีเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเองได้รับการพัฒนาคุ้มค่าแก่การเสียเวลา แกเลยไปตามคำเชิญของอิหม่ามกอซาลีกินชากันหน่อยไหม เสร็จแล้วปุ๊บอิหม่ามกอซาลีก็ ท่านก็เลย เปรยให้ฟังว่า <coughs> ที่เรียกมาเนี่ยพอดีมีของจะโชว์ มีของดีจะโชว์ ช่วงนี้ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนั่งเขียนตัฟซีรเล่มหนึ่ง นั่งเขียนตัฟซีรไปเล่นๆ ซะมักชารีก็กลุ้มกลิ่มนะว่ากูก็เขียนแต่กูไม่อยากพูดหรอก กูก็ทำมาก่อนมึงแต่กูไม่อยากคุย แล้วก็เขียนไปเขียนมาก็เลยอยากจะเอาของดีมาโชว์เพื่อนสักหน่อย ให้เพื่อนได้ท้วงติงหน่อยว่าตรงไหนดีไม่ดียังไงแบบไหนอย่างไร จะได้กลับไปปรับปรุง เสร็จแล้วก็บอกไหนลองดูดิ แกก็ดูพอดูปุ๊บ ชิบหาย ข้อมูลกู นี่คือของกูล้วนๆเลย นี่คือเนื้อหาที่ฉันเขียน แต่ไม่ใช่ลายมือของฉัน แล้วมันมาได้ยังไง แล้วบังเอิญว่าไปจบของที่จบเมื่อคืนก่อนหลับเลย ก็เลยงงว่าอิหม่ามกอซาลีเอาเรื่องนี้มาจากไหนรู้ได้ยังไงแบบไหนยังไงก็เลยถามว่ามึงเอามาจากไหนเนี่ย แล้วก็ อิหม่ามกอซาลีก็เลยบอกว่า ฉันมีลูกศิษย์แล้วให้ลูกศิษย์ของฉันไปเอามาให้ แล้วลูกศิษย์ของฉันก็คือจิน ฉะนั้นจงเชื่อว่ามีจินซะตามที่อัลกุรอานบอก แกเลยใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในการดะวะห์ซะมักชารีว่าจินนั้นมีอยู่จริงที่ท่านไม่เชื่อว่าไม่มีเพราะท่านไม่สัมผัส แต่ฉันเนี่ยมีลูกศิษย์ที่เป็นจินและลูกศิษย์ฉันแหละทำงานให้เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็เป็นการดีเบต ที่ซะมักชารีไม่กล้าต่อกรกับกอซาลีเลยในการดีเบตครั้งนี้แล้วก็ไม่มีคำตอบใดๆให้กับอิหม่ามกอซาลี นี่คือ สองบุคคลที่โด่งดังในอดีตในยุคเดียวกันแต่คนละสายกันใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ด่ากันนะเขาไม่มีฮุกกลมกันนะ ไม่มี มันเป็นการสนทนาทำทางวิชาการที่ ให้มันกลุ้มกลิ่มแล้วก็ให้มันพัฒนาทักษะ ไม่มีการฮุกกลมตักฟีรกัน ทั้งที่ว่าเขาคือคู่อริคนละฝั่งคนละด้านกันเลยนะในอดีต นี่แหละมันแล้วอายะเนี่ยอายะที่อัลลอฮ์บอกว่า วุจูฮุยะมะอิซินนาซิเราะอิลาร็อบบิฮานาซิเราะเราบอกว่าอายะนี้แหละอัลลอฮ์บอกว่าเราเห็นอัลลอฮ์แล้วอายะนี้แล้วทำไมมุอ์ตะซิละห์จึงไม่เชื่อ มุอ์ตะซิละห์จึงบอกไม่เห็นทั้งที่ในมุอ์ตะซิละห์มีคนที่อาเลมในเรื่องของกุรอานเยอะมาก เลยเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าเพราะอะไรเอามาดู ตรงไหนวะ เอาข้ามมาเลยมาดูย่อหน้าสุดท้ายที่จะตอบประเด็นในเรื่องนี้จริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีหลักฐานอื่นๆจากหะดีษท่านนบีที่พูดเกี่ยวกับเรื่องการเห็นอัลลอฮ์นะหลักฐานอื่นๆเนี่ย แต่เรามาเอาที่อายะที่ว่าในฮาชียะห์เลข2กอลูฮูลานัดคุลุฟีซาลิกะมุตะอวิลีนบิอาราอินาอิลาอาคิริฮิตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่าฮาซาคำพูดนี้ของอิหม่ามตอฮาวีเนี่ยที่ว่าลานัดคุลุฟีซาลิกะมุตะอวิลีนบิอาราอินาเราจะไม่เข้าไปในเรื่องการรุยะห์ในเรื่องการเห็นอัลลอฮ์โดยตะวีนหรือตีความอธิบายตามทัศนะส่วนตัวของเราอ่ะ ฮาซาคำพูดนี้เนี่ยรอดดุนมันเป็นการตอบโต้อาลัลมุอ์ตะซิละห์แก่กลุ่มมุอ์ตะซิละห์ ให้สูโดยที่พวกเขาเนี่ยเอาวะลูได้ทำการตีความเอาวะละอยู่เอาวิลูตะวีลเอาวะลูพวกเขาได้ตะวีล กอลาฮูตะอาลาพระดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่าอิลาร็อบบิฮานาซิเราะห์เนี่ย อิลาร็อบบิฮานาซิเราะห์เนี่ย เอาเราแปลยังไง อิลาเนี่ยตาลมมุกอดดัมจริงๆมันนาซิรอตุนอิลาร็อบบิฮาเข้าใจนะ อิลาไปยังอิลาฮุรุฟญัรใช่ไหมร็อบบิฮาพระผู้อภิบาลของมันฮาเนี่ยก็ไปหาวูจูก่อนหน้านี้ที่ว่าวูจูฮุเยามาอิซินนาซิเราะอิลาร็อบบิฮานาซิเราะ อิลาร็อบบิฮาไปยังพระผู้อภิบาลของพระผู้สร้างแห่งใบหน้าเหล่านั้นอะไรล่ะไปยังอ่ะนาซิรอตุน มอง ผู้ที่ นาซิรออันนาซารูที่แปลว่าการมอง ก็คืออายะนี้มันชัดแล้วว่าอัลลอฮ์บอกว่าใบหน้าเหล่านั้นเนี่ยนาซิรอตุนเป็นผู้ที่มองอิลาร็อบบิฮะไปยังพระผู้อภิบาลก็คือมองอัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ไง ก็มันชัดแล้ว อิลาร็อบบิฮานาซิรอนะถ้าเรียงประโยคใหม่คือนาซิรอตุนอิลาร็อบบิฮา เรียงงั้นใบหน้าเหล่านั้นมองไปยังพระผู้อภิบาลของมัน แล้วมันจะตีความยังไงล่ะมุอ์ตะซิละห์เนี่ยเขาก็เชื่อในอายะนี้แต่เขาตีความยังไงเขาบอกว่าอัวลูเขาได้ทำการตะวีลกอลาฮูตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าอิลาร็อบบิฮานาซิรอเนี่ย เขาบอกไง อันนะกะลิมะตะอิลาเขาบอกว่าแท้จริงแล้วกะลิมะอิลาเนี่ยคำว่าอิลา อิลาน่ะที่เราแปลว่าไปยังอ่ะฮะ ฮาฮุนาในอายะนี้เนี่ย คำว่าอิลาในอายะนี้เนี่ย มุอ์ตะซิละห์บอกว่าวาฮิดะตุลอาลา มันเป็นวาฮิดของคำว่าอาลาไม่ใช่ฮุรุฟญาร์ มีอยู่คำหนึ่งในกุรอานอาลา ฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานฟะบิอัยยิอาลา อาลาอาลาตัวเนี้ย อาลาเนี่ย มันเป็นคำของกุรอาน แล้วมุอ์ตะซิละห์บอกว่าอีลาน่ะในอายะเนี่ยมันคือคำมุฟรอด มันคือคำวาฮิดของคำว่าอาลามันไม่ใช่อีลาที่เป็นฮุรุฟญัร เข้าใจไหม แล้วอาลาเนี่ยแปลว่าอะไรวาฮิดะตุลอาลาเป็นวาฮิดของคำว่าอาลาอาลา บิมานะอาลาเนี่ยความหมายคืออันเนียมะมันแปลว่าเนียมะ แปลว่าความโปรดปรานสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ กะกอลิฮิตะอาลาฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน อัลลอฮ์บอกฟะบิอัยยิอาลาอิ และอันเนื่องจากเนียมัตใดกันเล่าเนียมัตต่างๆอันใดกันเล่าของร็อบบิกุมาของพระผู้อภิบาลของเจ้าทั้งสองที่ตุกัซซิบานที่สู่เจ้าทั้งสองปฏิเสธมัน อัลลอฮ์ตั้งคำถามว่าด้วยกับเนียมัตอันใดอีกกันเล่าที่เจ้าทั้งสองปฏิเสธ อาละแปลว่าเนียมัต แล้วทีนี้มุอ์ตะซิละห์บอกว่าคำว่าอีลานะที่ว่าอีลาร็อบบิฮานาซิเราะห์นะอีลาตัวนี้ไม่ใช่ฮุรุฟญัร ที่แปลว่าไปยังแต่อีลาตัวนี้มันเป็นอีลาที่เป็นวาฮิดของคำว่าอาลาที่แปลว่าเนียมัต ฉะนั้นตรงนี้จึงแปลว่าอะไร จึงแปลเป็น อีลาร็อบบิฮาเนี่ยแปลเป็นไอเนียมะติร็อบบิฮา นาซิรอตุนแปลว่ามองไปยังเนียมัตของอัลลอฮ์ไม่ได้มองไปยังอัลลอฮ์ เข้าใจไหม เรียงสำนวนใหม่ว่า อิลาร็อบบิฮานาซิรอก็คือไอ นาซิรอตุนอิลาร็อบบิฮาอิลาแปลว่าเนียมัตมองไปยังเนียมัตต่างๆของอัลลอฮ์ไม่ใช่มองไปยังอัลลอฮ์ เพราะอิลานั้นไม่ได้เป็นอิลาฮุรุฟญัรที่มุอ์ตะซิละห์ตะวีล อีลา เป็นมุฟรอดเป็นวาฮิดของคำว่าอาลาที่แปลว่าเนียมัต นั่นเอง นะแล้วก็นาซิรอตัวนี้มาจากอินติซอรที่แปลว่ารอคอยเลยอายะนี้แปลว่ารอคอยต่อเนียมัตของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่าใบหน้าเปล่งปลั่งอะวุยูฮุยยอมะอิซินนาซิรอหน้าบานเลยวันนั้นทำไมล่ะอิลาร็อบบิฮานาซิรอเพราะกำลังรอคอยเนียมัตของพระผู้เป็นเจ้าของเขาอยู่ก็คือหมายถึงสวรรค์ รอสวรรค์กันอยู่แบบหน้าบานเลยนี่คือความหมายที่มุอ์ตะซิละห์แปลแต่ของเราล่ะหน้าบานเพราะกำลังได้เห็นอัลลอฮฺตะอาลา เห็นไหมจะบอกมันก็มีช่องทางทางภาษาเหมือนกันแล้วก็ปรากฏว่ามันมีจริงอย่างนั้นด้วยคำว่าอีลาเป็นวาฮิดของคำว่าอาลาจริงๆในภาษาอาหรับด้วยเขาก็ตะวีนประติดประต่อจนกระทั่งมันไปบรรจบพบกับอะกีดะห์ที่เขาเชื่อว่าไม่เห็นอัลลอฮ์ฉะนั้นอายะนี้ไม่ใช่เขาปฏิเสธอายะแต่เขากำลังบอกว่าความหมายของมันไม่ได้แปลว่าใบหน้าเบิกบานเพราะเห็นอัลลอฮ์แต่ใบหน้าเบิกบานเพราะกำลังรอคอยการได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์ตะอาลาก็คือสวรรค์นั่นเอง โอเคจบสิ้นนะทีนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเกิดการเห็นต่างระหว่างมุอ์ตะซิละห์กับอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เอาเดี๋ยวเราไปดูท่อนสุดท้ายจะจบแล้วเรื่องนี้นะจบเรื่องนี้ก็ เบาๆสบายๆแล้วทีนี้ ว่ามันลัมยะตะวักกันนัฟยวัตตัชบีฮะซัลละวะลัมยุซิบิตตันซีฮะวัลลอฮุตะอาลาอะลาวะอะลัม